ชื่อชัญญาบุญลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิฟ เริ่มปั่นเมื่อต้นเดือน เอาจริงจังก็คือต้นเดือนเมษาค่ะ คิดว่าปั่นจักรยานมันน่าจะสนุกอะค่ะ เพราะว่ามันได้เหมือนแบบว่าออกไปข้างนอกเออมันยังมีแบบบรรยากาศรอบข้าง ถ้าปั่นตอนเช้ามันก็จะแบบสดชื่น เป้าหมาย ถ้าไม่ใช่การแข่งก็คือสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะ อย่างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือแบบว่าขานี่แบบว่าแข็งกว่าเดิม แล้วก็แบบไขมันเริ่มลดลง แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักลดลง
ชื่อเศรษฐวุฒิพุ่มพันธ์ครับ อ้ำครับผม อ่าเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วครับผม เป้าหมายคือจะปั่นเพื่อลดความอ้วนครับผม เป้าหมายคือก็ลดความอ้วนอีกนี่นะครับ คือปั่นเพื่อหาเพื่อน หาความสนุก ลดความอ้วน มีเสียงฮา
ค่ะ ชื่อวาทินีน้อยฉิมค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาตลอด ก็คือเล่นกีฬามาทุกประเภท แต่ว่า ยกเว้นการปั่นจักรยาน เพราะว่ามีการฝังใจว่าตัวเองจะปั่นไม่ได้ ไม่มีความมั่นใจว่าตัวเองปั่นได้ แต่พอมาลองปั่นจักรยานแล้วรู้สึกว่าสนุก แล้วก็เป็นการเบิร์นไขมันที่ดีมากๆเลยค่ะ เป้าหมายในการปั่นก็คือ จะต้องพัฒนา ระยะทางและความเร็ว ให้ให้พัฒนาให้มันเพิ่มมากขึ้น
ชื่ออธิราชเมืองทองครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน น้องๆในกลุ่มเรียกว่านขาบิวครับ ปั่นจักรยานมาประมาณสองปีแล้วครับ ก็คือปั่นเพื่อสุขภาพปั่นเรื่อยๆ ทีนี้ก็คือมาเจอกับพี่ต้อง พี่ต้องเขาชวนเข้ากลุ่ม รวมกลุ่มทีมกัน แล้วก็ออกปั่นกันไกลๆ รวมนัดกันเที่ยว คือสนุกสนุกเพราะว่าเมื่อก่อนคือจะปั่นคนเดียว พอมาอยู่ในกลุ่มในทีมปุ๊บก็คือสามารถปรึกษากันได้ แล้วก็ให้คำปรึกษาน้องได้ บางทีน้องก็มาถามว่าปั่นจักรยานต้องปั่นยังไงอะไรยังไง แล้วก็ให้คำปรึกษาเขาไป
ชื่อจักรพงษ์ยอดหานครับ ชื่อเล่นชื่อต้องครับ เป็นเจ้าของกิจการ TN Fitness ครับ ก็เริ่มปั่นจริงๆก็ผมปั่นมานานแล้วฮะ แต่ว่าไม่ได้ปั่นจริงจังอะไรจักรยานก็ไม่ได้ดีอะไรครับ อยากจะมาปั่นอีกครั้งเนี่ยด้วยมีที่น้องๆแถวบ้านนะครับ น้องว่างกับน้องเต้ชวนผมปั่น ผมก็เลยต้องกลับมาปั่นอีกครั้งหนึ่งจริงๆจุดมุ่งหมายในการ ตั้งทีมอะครับ จริงๆอ่ะมันเป็นกลุ่มจากกลุ่มสมาชิกในฟิตเนสของผมเองนี่นะครับเอ่อ request หรือว่าต้องการคอร์สจักรยาน ในฟิตเนสผมคิดว่าคอร์สจักรยานในที่ร่มเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกเท่าคอร์สจักรยานที่เป็น national หรือว่าธรรมชาติมากกว่า ซึ่งมันจะไปเห็นอะไรที่มันช้าลง จะเห็นบรรยากาศ จะเห็นสายลม หรือจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่ ปกติรถใหญ่หรือว่าถนนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ การเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ก็จริงๆอ่ะเพื่อสุขภาพ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแข่งได้ที่หนึ่งที่สองที่สามตั้งใจพาทั้งทีมเนี่ย ปั่น เพื่อเข้าเส้นชัยด้วยกัน เพื่อมีรอยยิ้มของทุกคน ไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่ ไม่ว่าเส้นทางนั้นมันจะโหดหรือเส้นทางนั้นมันจะไกลเท่าไหร่ ตัวผมเองเนี่ย ก็อยากพาทุกคน ให้เข้าตามเวลาที่กำหนด ถึงแม้จะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญเราก็แค่ภูมิใจที่ได้ทำสิ่งนั้นร่วมกันแล้วครับ
ในสังคมไทยในปัจจุบันจึงเป็นการส่งเสริมการและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อ่าตอนแรกไปก็กังวลฮะว่าจะจะไปได้ไหมจะปั่นถึงหรือเปล่า แต่พี่ๆในทีมก็ช่วยผมจนถึงจนได้ครับผม
ที่ปั่นรู้สึกว่าซ้อมดีมากค่ะ <laughs> เหมือนกับมันเหมือนการปั่นทุกวันนะคะ การแข่งวันนั้นเนาะแต่ว่ามันก็จะตื่นเต้นนิดนึงตรงที่แบบว่าคนเยอะแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนเราจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ผ่านมาด้วยดีแล้วก็สนุก
คือเหมือนกับว่าเราพาน้องๆในทีมไปปั่นด้วยก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องดูแลรับผิดชอบในส่วนเขาด้วยก็คือเหมือนกับว่าพาเขาไปไปเปิดประสบการณ์ใหม่ นอกเหนือจากการปั่นทีมอยู่เป็นประจำ
โอ้ขอบคุณครับจากร้านอะไรครับ โอ้จากร้านเอกราชไว้
อยากให้มาปั่นกันค่ะ คืออย่างแรกนี่สุขภาพดีเลย แล้วก็ คือปั่นทีมสนุกกว่าค่ะ มันเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดก่อนปั่นกับหลังปั่นน่ะ แล้วแต่ละวันมันสนุกอะค่ะ
จะจะสังเกตได้ว่าการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นอะไรที่วิวข้างทางจะแตกต่างจากรถยนต์ ซึ่งในบางครั้งรถยนต์เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงจุดจุดที่จักรยานสามารถเข้าไปได้ เราจะเห็นโลกอีกโลกหนึ่ง
อ่าสำหรับ ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุเยอะอายุมาก มาร่วม กับ สายติ๋มเนี่ยฮะมาเลยฮะ ตามชื่อเลยฮะสายติ๋มครับ ฮา มัน แน่นอนครับ
ตรงส่วนนี้คือถ้าคุณปั่นคุณได้คนอื่นไม่ได้กับคุณ ตรงนี้เนาะก็คือรถแพงรถถูกไม่ว่าแต่ขอให้ปั่นได้ก่อนสุขภาพดีทำได้ด้วยตัวเองครับผม
เรื่องที่ทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่า คุณต้องมาเล่นฟิตเนสที่นี่ ตัว TN Cycling Team เนี่ยจัดตั้งขึ้นว่าปั่นเพื่อสุขภาพ เร็วหรือไม่เร็วจุดมุ่งหมายจุดเดียวกัน คุณจะปั่นช้าคุณจะปั่นเร็ว จุดมุ่งหมายก็คือที่เดียวกัน คุณจะปั่นกับใครแล้วมีความสุขตรงนั้นแหละครับ เป็นจุดมุ่งหมายของเรา อ่าสิ่งที่ขอบคุณนะครับ จริงๆขอบคุณหลักๆเลย สมาชิกทุกคนที่อยู่ในทีม TN Cycling Team แล้วก็ ขอบคุณหลักๆที่ตัว เช่นแบบอาจารย์โตน้องว่าน น้องกิฟพี่กบพี่กุ้ง อ้ำ โบ ซึ่งมันมีหลายคนที่ผมอยากจะพูดถึง แต่ผมอาจจะพูดไม่หมด แต่ผมก็ขอขอบคุณจากใจจริง ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มี TN Cycling Team ขอบคุณครับ